สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดมาคุยกันกับพี่น้องอสมทั่วประเทศก่อนนอนนะครับ พี่น้องอสสของกทมด้วยนะครับ หกพฤษภาคมสองห้าหกหกครับใกล้สี่ทุ่ม พี่น้องอสมครับต่อไประวังด้วยนะครับพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกส อสมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ซึ่ง สมาคมฌกสอสมแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองห้าหกหก และมีผลบังคับใช้ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นต้นไป จะอธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ เดิมครับ การที่พี่น้องอสมที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนี่ จะพ้นสภาพความเป็นสมาชิกนั้นจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ก็คือ หนึ่ง หักไม่ได้ติดต่อกันสามเดือน หักเงินสงเคราะห์ไปช่วย ทายาทสมาชิกเสียชีวิตนี่หักไม่ได้สามเดือนติดต่อกัน พอหักไม่ได้สามเดือนติดต่อกันแล้วยังมีเงื่อนไขอีกก็คือทางสมาคมเขามีหนังสือทวงไปสามครั้ง ทวง ไปสามครั้งแต่ละครั้งห่างกันสามสิบวันนะครับ ทวงไปครั้งที่หนึ่ง ผ่านไปสามสิบวันยังไม่หักได้ ทวงอีกครั้งที่สองผ่านไปสามสิบวันทวงอีกทำนองนี้ ถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขนี้แล้วกรรมการเขาจึงจะเอาเข้าที่ประชุมและพิจารณา ให้พ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสม เมื่อ พี่น้องอสมท่านใดพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เงินอะไรต่างๆและก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเงิน ค่าสมัครเงินสงเคราะห์ที่จ่ายไปแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านั้นได้นะครับก็ถือว่าพ้นสภาพความเป็นสมาชิกไป อันนั้น หลักเกณฑ์เดิม แต่ต่อไปนี้ประกาศมาใหม่แล้วประกาศเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายน หกหก แล้วก็เริ่มมีผลบังคับใช้ หนึ่ง พฤษภาก็คือ ต่อไปให้ค้างได้ติดต่อกันไม่เกินสองเดือน คือสมมติว่าเดือนที่หนึ่งหักไม่ได้ เดือนที่สองก็หักไม่ได้อีกทำนองนี้ ต่อไปเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่แล้วก็คือ หักไม่ได้เกินถ้าหักไม่ได้สองเดือนติดต่อกันปั๊บเขาจะมีหนังสือทวงไป ครั้งที่หนึ่ง ถ้าทวงไปครั้งที่หนึ่งแล้ว ยังหักไม่ได้ก็ทวงไปครั้งที่สองโดยทวงสองครั้งห่างกันสามสิบวันนะครับ ทวงสองครั้งแต่ละครั้งห่างกันสามสิบวันถ้ายังหักไม่ได้ปุ๊บต่อไปก็จะให้ คัดชื่อออกจากความเป็นสมาชิกโดยกรรมการก็จะพิจารณาร่วมกันแล้วก็คัดชื่อออกจากความเป็นสมาชิกและประกาศให้พ้นสภาพต่อไป ก็แสดงว่าความเป็น สมาชิกฌกสอสมพี่น้องอสมต้องระวังมากขึ้นคือมีโอกาสที่จะพ้นสภาพจากความเป็นสมาชิกฌกสอสมมากขึ้นไวขึ้น ได้ง่ายขึ้นนะครับ ได้ง่ายขึ้นฉะนั้นจึงให้พี่น้องอสมเนี่ย พอถึงวันที่ค่าป่วยการออก ก็ขอให้เหลือเงินไว้ในบัญชีธนาคารให้พอหัก ให้หักให้ได้เป็นประจำทุกเดือนก็จะไม่มีปัญหาเรื่องความพ้นสภาพการเป็นสมาชิกฌกสอสมครับ สำหรับคลิปนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ